แต่บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงเรากำลังอยู่ในฐานะของการถูกปกครองด้วยคนเลวด้วยคนชั่วด้วยคนที่ฉวยโอกาสเราก็จะต้องใช้สติปัญญาจะป้องกันอย่างไรเขาใช้วิธีการอย่างไรเขาใช้มวลชนเขาใช้พลังเขาใช้กฎหมายเขาใช้นโยบายเราก็จะต้องขึ้นมาป้องกันปกครองเราก็จะต้องมา ปกป้องไว้ด้วยวิธีการเดียวกันมันเป็นกติกาสังคมของชาวโลกดังนั้นดังที่ได้เคยฟังกันมาจากเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินว่าอย่าได้ส่งเสริมคนชั่ว อย่าได้เปิดโอกาสให้คนชั่วได้มาปกครองประเทศจะทำให้เกิดภัยพิบัติความเดือดร้อนเสียหายและจะกลายเป็นเมืองที่ <coughs> ตกต่ำก็ควรจะต้องส่งเสริมคนดีรวมคนดีเพื่อให้คนดีมีอำนาจที่จะได้ปกครองด้วยความยุติธรรมด้วยทศพิธราชธรรมนี่ก็จึงเป็นหน้าที่ของชาวพุทธของคนที่มีความกตัญญูทำบุญให้กับพระพุทธศาสนาเพราะผืนแผ่นดินนี้ก็เป็นที่ตั้งแห่งพระพุทธศาสนาทำบุญให้กับผืนแผ่นดินที่เราพักอาศัยทำบุญให้กับบรรดาบุรพกษัตริย์ที่ได้เสียสละชีวิตกันมาเสียสละความสุขรวมกระทั่งถึงทำบุญให้กับบรรดาผู้ได้ รับหน้าที่ในการปกปักรักษาทหารทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องที่ปกป้องประเทศชาติมาเป็นเวลายาวนานได้ล้มตายกันไปด้วยความหวังว่าลูกหลานจะต้องอยู่อย่างผาสุกลูกหลานจะต้องอยู่แต่ความเจริญลูกหลานจะต้องมีบุญมีกุศลประเทศนี้จะได้เป็นประเทศแห่งความสว่างไสวเป็นประเทศอันประเสริฐอันสูงสุดนี่ก็จึงเป็นสิ่งที่เราต้องใช้สติปัญญาและใช้ความเสียสละจะต้องทำให้เกิดเป็น พลังงานที่เรียกว่าต่อต้านความเลวความชั่วไม่ให้สิ่งคนไม่ให้สิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายคนเลวคนชั่วทั้งหลายขึ้นมีอำนาจเราจะต้องส่งเสริมคนดีคนมีความสามารถทำให้เกิดความผาสุกจะต้องร่มเย็นจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงจะต้องมี เศรษฐกิจที่ดีมีเงินมีทองไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวไปสู่การบรรลุธรรมไม่เร่าร้อนไม่เป็นคนมีแต่ความโลภความโกรธความหลงมีแต่กิเลสมากมายนี่ก็ถือว่าเราทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันการมาอยู่รวมกันนี้ถ้าเราต่างคนต่างเอาเรื่องของตนเองเป็นที่ตั้งก็จะกลายเป็นการทำลายโอกาสในการสร้างบารมีแต่ถ้าเรานั้นทำทุกมิติปฏิบัติเราก็ต้องปฏิบัติอยู่แล้วเสียสละเพื่อส่วนรวมเราก็ต้องเสียสละไม่ว่าเราจะได้รับการเชิดชูสรรเสริญหรือไม่ได้รับการเอา เชิดชูสรรเสริญตำแหน่งใดๆแต่ผลที่ได้ทำไปก็เป็นผลแห่งการแสดงความจริงใจว่า เราขอตอบแทนผืนแผ่นดินนี้พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาเทพเทวาทั้งหลายที่ปกปักรักษารวมทั้งถึงพระสยามเทวาธิราชบุรพกษัตริย์ทั้งหลายพระพุทธศาสนาพระอริยเจ้าทุกพระองค์ที่ได้ดูแลเอาใจใส่ประเทศชาติแห่งนี้รวมกระทั่งถึงโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ได้มาบำเพ็ญในโลกใบนี้ในประเทศนี้ก็จะได้ <coughs> จากในเจตนารมณ์ที่เราทั้งหลายก็ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์บรรลุธรรมสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยมและในวันนี้ก็ขอให้บุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวงของผู้ประเสริฐได้ถูกส่งขึ้นไปเราก็ขอน้อมระลึกถึงบุญคุณของบุรพกษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็ถือเป็นวัน แห่งชาติเป็นวันแห่ง <coughs> บุรพกษัตริย์ที่เราได้เห็น ข้อวัดปฏิบัติได้เห็นการ ดำเนินชีวิตเป็นไปเพื่อประสบนิกรก็ขอให้บุญทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็ไปยังผู้ประเสริฐได้มีบารมีเต็มเปี่ยมหากจะได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ขอให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างรวดเร็วอย่างสะดวกอย่างสบายอย่าง ที่สมความปรารถนาทุกประการอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้เกี่ยวข้องกับการสร้างบุญสร้างกุศลประพฤติปฏิบัติรวมกระทั่งถึงได้เอาใจใส่พระพุทธศาสนาประเทศชาติและ ทรัพย์สินสมบัติทรัพยากรของประเทศชาติวัฒนธรรมประเพณีทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาผลพานความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไป ที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่โชคลาภเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยเมื่อนาปรารถนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีศรีมีฤทธิ์เดชได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางโลกหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศเสียงบุญญาบารมีสติปัญญาและโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานขอให้สำเร็จโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ